ยำรสจัดจ้านมาแล้วจ้า วันนี้เดี๋ยวจะยำให้เพื่อนๆกินนะคะ เป็นยำปูม้านะคะ เอาอย่า อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เป็นรสผงรสดีจิ๊ดนึงนะคะ แล้วก็ผงรสนัว ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จิ๊ดนึงค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะไม่ใส่เยอะหรอกเนาะ เพราะใส่เยอะไป เดี๋ยวมันสิจัดจ้านไปเด้อจ้า คนไปค่ะ เราคนไปค่ะ ช่ำๆค่ะ คนไปค่ะ คนให้แหลกๆนะคะ ขอเติมอีกจิ๊ดนึงเนาะ ใส่ไปค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริก เอ้า เดี๋ยวลืมโชว์นี่ค่ะ ของที่เราจะยำเครื่องเคียงก็ประมาณนี้นะคะ ปูม้าฉ่ำๆค่ะ เครื่องแน่นๆ ว้าย หอม หอมมาก หอมอีหลี หอมบักคักๆ เฮ้ย ครัวเราเองเนาะ เปิดทำอะไรก็แซ่บไปหมด ไม่อยากจะคิด <laughs> เรื่องกินไว้ใจเรานะคะ เดี๋ยวจะยำให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะ คนๆไปค่ะ คนๆไปค่ะ รสชาติจัดจ้านเลยเด้อ บอกเลย เสร็จแล้วก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวนี่ใช้เป็นมะนาวสดนะคะ ไม่นิยมมะนาวขวดนะคะ อุ๊ย ขออนุญาตวางข้างนอกเนาะ เพราะว่าแบบเราชอบความหอมของมะนาวอย่างนี้เราชอบ ว้า อุ้ย หอมกลิ่นมะนาว ชื่นใจ โอเคค่ะ เราคนก่อนค่ะ เราคนน้ำยำก่อนนะคะ ว้า อุ้ย สีจัดจ้าน สีจัดจ้าน สีจัดจ้านอย่าบอกใครเลย ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ เปรี้ยวหวาน อร่อย ถ้าจะเป็นไปได้เนาะ เราก็จะอีกชิ้นหนึ่ง มะนาวนี่ใส่ไปลูกครึ่งอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะให้เปรี้ยวนำนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนแวบหนึ่ง เปรี้ยวหวานตัดเค็มจิ๊ดนึง ขาดไม่ได้นะ มันต้องตัดนะเนาะ จริงๆว่าจะใส่ปลาร้าด้วยแหละ แต่ช่างบอกว่าไม่ต้องเอาปลาร้า <laughs> โอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปนะคะ ใส่ไปค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ใส่ให้เพื่อนๆดูเลย เราใส่ไปค่ะ หอมแขก หอมแขก แล้วก็หอมใหญ่ สารพัดหอมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไป ปูไว้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตคนผักก่อนเนาะ คนผักให้เพื่อนๆดู สีสันเป็นไงคะแหมแค่สีก็กินขาดแล้วเนาะ <laughs> ไม่อยากจะคิด อุ้ยแค่สีสันก็แบบแซ่บๆจวดๆแล้วค่ะอ่ะคนไปค่ะคนโอ้ย โอ้ย แซ่บไม่แซ่บก็ดูจากการแสบตาเนาะอุ้ย แสบตาจริงๆแสบตาของจริงพี่น้องอันนี้ขาดรสชาติสีสันคือแบบ สู้ร้านหรูๆได้เลยนะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตใส่ปูไปเลยนะคะปูม้าปูม้าค่ะเทปูม้าไปค่ะจุกจวกค่ะจุกจวกค่ะ โอเคค่ะแล้วเราก็คนนะคะขออนุญาตคนค่ะ ยำปูม้า เดี๋ยวนะคะโอ้ย คนค่ะคนค่ะ โอ้สีสัน โอ้ยสีสันยั่วๆฉ่ำๆเลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะไม่อยากจะบอกรสชาติคือดีนะคะจะเป็นเปรี้ยวนำตัดหวานนิดนึงตัดเค็มนิดนึงนะคะนี่เลยค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆอร่อยแซ่บยั่ว เรื่องของกินไว้ใจค่อยเด้อแซ่บเบิดมืออ่ะนี่จ้า โอเคค่ะยังไงก็แวะมากินกันได้นะคะรสชาติจัดจ้านค่ะร้านกับร้านเด้อจ้าอายค่อยค่ะค่อยทำแซ่บอีหลี สีสันค่อยสู้ร้านใหญ่ๆได้เลยเด้อพี่น้องอ่ะดูค่ะอันดูความอร่อยน่ากินนะคะอร่อยจริงๆไม่จกตาเด้อจ้าแซ่บๆค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ส่งท้ายไปด้วย อ้อนเดี๋ยวเทให้เพื่อนดูดีกว่าเนาะยังไม่จบ <laughs> อ่ะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตเทยำค่ะ เทยำฉ่ำๆไปค่ะ โอ้ว้า อุ้ยอ่ะมีหล่นมีหล่น อ่ะโอเคค่ะอ่ะเป็นไงคะรสชาติจัดจ้านแล้วก็สีสันสู้ร้านใหญ่ๆได้นะคะเป็นไงโอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย